คุณน้ำจิ้มไปเร็วฟ้า
นี่ครับ
มันตายคน
นี่ครับทุกคน
น่าตายไหม
ไม่ตายกินได้ไหม
ได้
นะ
มันนั้นเลย
นี่ครับทุกคน
ตัดคอมันนะก่อน
ไม่ต้องตัดทั้งตัวเลย
มาครับ หมึกครับ ทุกคน
ดำๆแล้ว
ดำแล้ว
ดำแล้ว <laughs> ดำในถ้วยแล้ว
กินเลยกินได้
ดำในถ้วยแล้วครับทุกคน
เอาไปลูกเลยตรงนี้
อือหือ อือหือ
ครบไหม
บางบานเอาอีกครับบางบาน <laughs> อือหือ โคตรเด็ดเลย
สดน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มเป็นสีดำแล้วทุกคน
น้ำดำแล้ว
น้ำจิ้มเป็นสีดำแล้วครับ เด็ดโอ้ my god บางฟ้าจัดให้ ตรงนั้นเลยครับ ตามเลยครับตามเลยโดนแล้วครับบางฟานโดนแล้วครับ
ไม่ตึง
บางฟานโดนครับจับคู่เลยครับ
มาแต่ไม่ตึงเลยเรา
จับคู่เลย
ดูเรียบไป
มาแล้วครับของสุภาจุ๊บ
มาฟัง
ไซส์ดีครับ
ไปช่องฟันเนี่ย
ไซส์ดีครับ นี่ครับ ของบางฟานมาแล้ว ของบางฟานจับด้วยครับ
ไม่เดี๋ยวมั้ง
บังลี่ รอนรอนรอน
ร้อน ลุกมาไกลนี่
มาแล้วครับสุดยอด ไปต่อ
เดี๋ยวนี้ต้องตัว ตัวรับเยอะเลย
โดนแล้วโดนแล้ว
เอา อะไรวะไปทีเดียวก็เราไม่ถูกอ่ะ
โดนครับ โดนครับ มาฝั่งฟานเอาโดนสุภาโดนแล้วครับโดนอีกโดนอีก
อะไร
คนละทีก็
ตาย ตายจริง ตายเลย ไป
ไอ้ยอ
น้ำดำ
โอเค แหกครับวันนี้แหกครับ สุภาโดนอีกแล้ว
ลูกป้าจ้าคนเดียว ลูกป้าจ้าคนเดียว
<laughs> รถดีบัง
เดี๋ยวดำหมด
ดำมาเลย
หมดแล้ว
มากินอยู่น้ำเลยตรงนี้นะ
เที่ยวเลย ตรงนี้นะน้ำเยอะลึก
ดูนะ
มองมายัง
โดนแล้ว โดนแล้วบังฟานบังฟานโดน อยู่ในบังฟานอยู่นี่บังฟาน อยู่นี่ใช่ไหมบังฟาน เอ้ยใส่พันใส่พัน บังฟานโชว์ มาแล้วโอเค ใส่ เก็บคลองไม่คลองอู้ โดนแล้วโดนแล้ว
เอา ไป
โดนแล้ว Suphaโดน
คล้องไงแล้ว คล้อง
Suphaโดนครับ ที่บังฟานได้เลยครับ คู่กันเราคู่กัน สวยงาม โอเค